และแล้วความจริงก็ปรากฏนะคะไอหมาตัวผู้สีขาวที่ทุกคนเห็นนะคะ แท้จริงแล้วเขามีพ่อมีแม่นะคะ และพ่อแม่เขาก็ฐานะดีกว่าเราด้วยนะคะ นี่ไงคะนั่นเราก็รู้ความจริงแล้วนี่ค่ะ บ้านของน้องนะคะ แล้วนี่ก็คือเจ้าของของน้องด้วยค่ะเห็นไหมคะ เขามีพ่อมีแม่นะคะ แล้วพ่อแม่เขาก็ฐานะดีด้วย แต่เขาชอบทำตัวเป็นคนหมาธรรมดานะคะ เขาก็ยังแอบมาหาแล้วก็มาเล่นกับมานีเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไม่ได้ไล่ได้อะไรเขาหรอกค่ะเขามาก็ให้เขามา เขามาเขาก็มาแอบกินข้าวของมานีเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะดูนะคะโฉมหน้าของลูกผู้มีอันจะกินนะคะ แต่ว่า